ไม่ไม่กลัวแพ้เหรอถามจริง
เออ
อยากเจอมานานละเด็กแบบปากเป็นอย่างเงี้ย
เอางี้แล้วกันเอางี้แล้วกันผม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 เป็นกลางได้นะผมสร้างห้องให้แล้วกันนะผมผมสร้างห้องให้พวกคุณเล่นแล้วกันนะ โอ้ย
แพ้แพ้โชว์ตูดเลยอ่ะ
ฮะ
แพ้โชว์ตูดอ่ะเอาปะล่ะ
ไม่ไม่กลัวแพ้เหรอถามจริง
เออมึงมึง
โอ้ไม่
มึงคิดอะไรอยู่เนี่ยมึงมาท้ายเต้
กลัวชนะมากกว่า กลัวชนะดิ
เฮ้ยไอ้ปื้มมึงคิดอะไรมึงคิด
เอาปะล่ะ
อ่ะงั้นก็มาเลย
ดีแล้วมึงมึงคิดดีไหมเนี่ย
งั้นมาเลย
โอ้ย
แพ้แพ้โชว์ตูดเลยอ่ะ
ฮะ
แพ้โชว์ตูดอ่ะเอาปะล่ะ
เฮ้ย
โชว์ตุพี่กายโชว์ตุพี่กายเลยแฮะ
เฮ้ยแล้วเกี่ยวอะไรกับกูอะไม่เกี่ยวตูดกูสิคุณปื้มนี่คุณคุณคุณท้าคุณเต้เลยเหรอคุณคุณจะเอาคุณเต้เลยเหรอ
ใช่ ใช่ผมไหว
ไม่แล้วคุณคุณจะรับได้หรือเปล่าเพราะว่าคุณเต้เขาแบบเป็นเด็กปากแซบไงเขาชอบแบบชอบบัฟเวลาเขายิงใครตายไงคุณคุณจะรับได้หรือเปล่าคุณปื้ม
ผมแบบอยากเจอมานานละเด็กแบบปากเป็นอย่างเงี้ย
เอางี้แล้วกันเอางี้แล้วกันผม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 เป็นกลางได้นะผมสร้างห้องให้แล้วกันนะผมผมสร้างห้องให้พวกคุณเล่นแล้วกันนะผมสร้างห้องให้พวกคุณเล่นแล้วกัน
อ่า
สร้างเร็วๆหน่อยครับพอดีรีบจบเกมมาครับ
ตึงๆเลย
อ๋อครับพี่ครับพี่ครับครับผมครับผมผมรีบกดเดี๋ยวพี่ผมกดไม่ค่อยทันนะพี่ผมแป๊บนึงครับพี่
อือ
คืออันเนี้ยคนดูครับเราจะอยู่ในลิสต์อย่างนี้ด้วยกันทุกๆวันนะครับคือมันไม่รู้ว่าผมอัดคลิปอยู่นะผมอันนี้คือผมแอบอัดมันมันชอบอย่างเงี้ยขิงๆกันอย่างเงี้ย
มา พอเปล่า
ก็ไม่ได้หวั่นนะครับ
ทุกวันอะ ไอ้คู่เนี้ย
หน้าขาวดิหน้าขาวดีกว่า
เฮ้ยอันนี้คือมีการเดิมพันด้วยเหรอเอาเอาคุณตกลงกันก่อนผมยังไม่กดตกลงผมยังไม่กดเริ่มเกมคุณคุณตกลงกันก่อนนะคุณจะยังไงกัน
หน้าขาวหน้าขาว
อ่ะ
หน้าขาว
ได้ก็ได้หมดก็ได้หมดได้หมดแค่นี้
เฮ้ยเฮ้ยคุณเต้เสียงเสียงคุณสั่นๆนะคุณคุณเหมือนกังวลอะไรหรือเปล่าเหมือนเหมือนคุณกังวลหรือเปล่าคุณเต้หรือว่าอะไรกังวลหรือเปล่าเนี่ยเสียงสั่นๆนะเนี่ย
ไหวเปล่า
เฮ้ยคุณเฮ้ยคุณแซบหน่อยดิคุณโอ้
ได้หมดได้หมดได้หมด
save บุคลิกตัวเองหน่อยคุณต้องแซบอยู่ตลอดเวลาคุณเต้เออคุณจะมาเสียงสั่นๆอะไร
ก็มาดิครับก็ไม่ได้กลัวครับเพราะยังไงเพราะยังไงก็ชนะอยู่แล้ว
เฮ้ยผมชอบจริงเลยคุณเนี่ยเออ ไอ้เก่ง
ว่าว่าไงพี่
พนันดิมึงคิดว่าใครนะระหว่างไอ้สองคนน่ะ
โอ้ก็พี่ผมอยู่แล้ว
อ้า
อ่าไอ้เก่งไอ้เก่งให้คะแนนเสียงไอ้ปื้มอ่ะไอ้เอ็กเมอร์เอ็กเมอร์เอ็กเมอร์เองจะให้คะแนนเสียงใครเอง
ไม่พี่
เบื่อพ่ออยู่
จะเชียร์ใคร
ลาเต้พี่
อ่าลาเต้ตอนนี้คะแนนเสียงเท่ากันหนึ่งหนึ่งนะหนึ่งหนึ่งเ
โอ้โห
น่า
จ็ด
นี่ผมนะ
น่าจะกิวแปลกนะ
นี่ผม
เอางี้เอางี้เดี๋ยวเดี๋ยวให้กระป๋อมอีกหนึ่งเสียงกระป๋อมคู่นี้มึงเชียร์ใครระหว่างไอ้ปื้มกับไอ้เต้
พี่ <chuckles> ไอเปิบดิ
อ่าไอ้ปื้มไอ้ปื้มสองคะแนนเสียงแล้วเดี๋ยวให้สต็อปอีกหนึ่งสต็อปอยู่ไหมฮัลโหล
โอ้ย
อุ้ยเข้าหัว
เออ
กระต๊อบกระต๊อบเหมือนไม่อยู่
เอา ไม่ก่อนนะไม่ก่อนนะไม่ก่อน
เฮ้ยแต่ว่าแต่ว่าพี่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 ขอเชียร์เต้แล้วกันนะพี่ขอเชียร์เต้แล้วกันเพราะว่าเพราะพี่เชื่อมั่นในตัวเต้ไง แต่ว่าตอนนี้
ใครเชียร์พี่
ไปตา
เหมือน
ปื้มระวังใครเชียร์พี่ปื้มระวังหน่อยนะครับ
แรกของวันด้วยอ่ะ
เฮ้ยเออใครเชียร์ปื้มระวังหน่อยนะครับผม เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
แค่นั้นแหละ
โอ้โหโอ้โห
เฮ้ยเฮ้ย
<chuckles>
ยังไงพี่เอออะไรพี่ผมอะไรพี่ผม
พี่หมานะ
อ่าเดี๋ยวไอเดี๋ยวกดเซเว่นรอเลยนะครับผมนะสั่งแป้งแคร์รอเลยนะกระป๋อง
<chuckles>
เจ็ดหนึ่งคอยดู
เฮ้ยหมายถึงใครเจ็ด
ผมดิ
เฮ้ยโอ้โหมั่นใจจัดเอาจัดเฮ้ยเอาเยอะเอาเยอะ
ไอ้อะ
เฮ้ยเข้าหัวเข้าหัว
ไหวเปล่าเต้ไหวเปล่าโหล
เฮ้ยมึงไม่มีปากเสียงกับเขาหน่อยเหรอเขาขู่มึงขนาดนี้มึงไม่มีปากเสียงเขาหน่อยเหรอ
อ๋อ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ยไอ้มันเอาว่ะ
โอ้ยไม่มียาแล้วอ่ะ เอ้ยตกน้ำใจนักกีฬา
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เรียบร้อย
น้ำใจนักกีฬาครับน้ำใจนักกีฬาครับ
อะไรอ่ะ
เอ้ยเม็ดเดียวผมเม็ดเดียวผมก็ตายแล้วผมสู้ไม่ได้ว่ะเกมนี้ยอมไปก่อนเม็ดเดียวก็ตายแล้ว
เฮ้ยอาจจะปาดหัวก็ได้ใครจะไปรู้
First blood.
นั่น
นี่ไงปาดหัวหายเลย
ไม่มีเลือดไม่มีเลือดเฉย
ไอ้ไม่มีเลือดเฉยๆ
อ้างหรือเปล่าอ้างหรือเปล่า
เอออ้างก็แบบวะจริง
หรือเปล่า
ผมต้องไปตายหมอกให้สักหกเกมปะ
<coughs> เฮ้ย
โอ้ย
ขนาดนั้นเลยปื้มโอ้โหปื้มทำร้ายเต้กันไปเปล่า
เฮ้ย
เฮ้ยทำไมเต้เงียบจังเลยปกติเต้แฟบอ่ะเต้แฟบไม่ออกเลยวันเนี้ยหรือไงเผ็ดพริกไม่ถึงเหรอ
ๆขออนุญาตเอาจริงเลยแล้วกันนะ
เฮ้ยมามาดิจับกล้องรอเลยกูจับกล้องรอเลยทุกคนดู
อ่ะ
เฮ้ยแล้วเจอเฮ้ยเฮ้ย เอาวะ เทเดเทเดเทเทเท เทเด เฮ้ยโอ้โหเรียบร้อย
โห
Blood.
ก็
งงเลย
กูบอกแล้วมึงไม่ต้องมึงไม่ต้องขออนุญาตได้ไหมมึงยิงให้กูดูเลยดีกว่าไม่ต้องขออนุญาตหรอกวันหลังอ่ะ
ไม่เมื่อกี้มันเงียบไปผมเล่นไม่ออกต้องเสียงดังกว่านี้เมื่อกี้มันเงียบไป
โอ้โหกูร้องเพลงเมื่อกี้ยังเสียงดังไม่พออีกเหรอกูร้องมาเป็นดนตรีเลยเมื่อกี้มึงยังเสียงดังไม่พออีกเหรอ
มันต้องมีเอฟเฟกต์เพิ่มมากกว่านี้เลย
อ่าโอเคได้เดี๋ยวกูจัดให้วินนี้โอเค เอาล่ะครับผมนะฮะคุณผู้ชมนะยินดีต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่กับรายการเอ่อวันวันวันนะครับผมวันวันนะครับบายเต้กับใครได้ปื้มนะนะครับผมนะฮะ คุณเต้เขาบอกว่าถ้าเงียบเกินไปเขาจะไปแล้วเขาก็โดนเฮ้ย
นี่อะ
เย่เอาเอาว่ะเอาว่ะ
โอ้โหแล้วตอนนี้คุณเต้นะเขายิงหัวไปเลยนะครับผมนะฮะวีนี้เขา headshot ไปเลยนะครับผมนะฮะ
ซ้ำศพด้วย
โอ
ว่าได้เป็นเรา
้ คุณต้องการอย่างนี้ใช่ไหมคุณเต้
ผมบอกแล้ว ใช่แล้วครับ
อ่าถ้าอย่างนี้ผมจัดผมจัดให้คุณต่อได้แล้วเดี๋ยววินนี้ผมจัดให้คุณต่อ <coughs> อ่าคุณปื้มเขาว่าพุกนะครับก็ต้องรอดูต่อไปนะครับผมว่าคุณเต้เนี่ยเขาจะสามารถทำสกอร์ขึ้นมาได้ไหมนะครับผมและจังหวะนี้ก็ปาดขวาแล้วไม่โดนแล้วชักต่อแล้วปาดต่อไม่โดนต่อนะครับผมแล้วตั้งไอวอลไปก่อนแล้วมาใหม่แล้วไม่โดนอีกแล้วม้วนอยู่ม้วนตัวม้วนตัวแล้วโดนยิงหลังแล้วสวนเข้าไปสองเม็ดนะครับผมไม่ค่อยเจ็บเท่าไหร่แล้วยังไงครับจะออกซ้ายหรือจะออกขวาคุณเต้คุณเต้ยังไงคุณเต้งงคุณเต้งงโอ้โหเข้าหัวไปแล้ว
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยโอ้โหซ้ำศพด้วยนะครับผมจังหวะนี้โอ้โหโคตรเอา คุณต้อง
อืมอืม
คุณต้องการอย่างนี้ใช่ไหมคุณเต้
ใช่แล้วครับผม
แต่ผมไม่ต้องการแล้วฮะกูเจ็บคอฮะกูไม่ต้องการอย่างนี้แล้วฮะ
เอ๊ะ
ไม่ใช่อะไรหรอกกูตะโกนมาบ้านเนี่ยข้างบ้านเขาจะปาหัวกูด้วยเนี่ย แม่งเอาสลั่นเลย
ผมยิงหัวไปไงอะขี้หัวตดหายปะน่ะ
เฮ้ย
<chuckles>
ไอเต้คือถ้าเอาง่ายๆคือถ้าให้พี่เปรียบคำพูดให้ก็อารมณ์แบบประมาณว่าตอนนี้ไอ้ปื้มแบบถ้าเปรียบเป็นเต่าก็น่าจะอยู่ในกระดองป่ะอารมณ์ประมาณนี้ป่ะแบบว่ากลัวอะไรเงี้ย
ใช่แล้วครับผม
เฮ้ย
ดูดิหางไอวอลผมอะบักไอวอลผมเลยอะ
เฮ้ยเกินไปเกินไปเกินไปว่ะพี่เห็นอยู่ว่ะ เฮ้ย
นี่ไง
นี่ไง
สองเม็ดไง
เฮ้ย
มองฟ้าอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ย
เอาไอ้เหี้ยอะไรวอลกูไปบุ่มฝาเลย
คุณเต้ฮะไอช็อตที่คุณปื้มเขาบอกว่าไอวอลเขาไปหม่งฟ้าคุณคิดว่าอันนี้มันเป็น bug จริงหรือว่ามันเป็นแค่ข้ออ้างคำพูดครับผมคุณเต้
มันเป็นข้ออ้างของคนไม่มีทางสู้ครับ
อ๋อคือเอาง่ายๆเขาจะบอกว่าคือคุณสู้เขาไม่ได้แล้วคุณอ้างเอางี้ดีกว่าเอาผมสรุปให้อ่ะเอออย่างนี้ดีกว่า
<laughs> นะ
เขาดูถูกคุณถึงขนาดนี้คุณปื้มคุณจะแก้เอ้ยคนละม้วนม้วนเฮ้ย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  งูงูเหลือมหางกระดิ่ง งูเหลือมหางกระดิ่ง
ทำไอวอลหางหดเลยน่ะ
โอ้โห เขาสั่นหางอยู่หรือเปล่าคุณลองคุณลองเปิดเข้าไปดูดิฮะ แบม โอ้เฮ้ย
โอ้เอา
เฮ้ยเฮ้ยคุณเต้คุณเต้คุณเอาได้ไหมช็อตนี้ ช็อตนี้คุณเต้คุณยังไงพันยาก่อนแล้วกันนะครับผมนะฮะระแวงฮะ
ผมเอาชัวร์ครับผมผมไม่ประมาทนะครับ
อันนี้คือคุณกลัวหรือเปล่าครับที่คุณขังไอวอลหรือว่าเป็นแค่กลยุทธ์ในการต่อสู้
กลยุทธ์ครับเดี๋ยวผมเดี๋ยวเดี๋ยวเขาก็งง step ผมเองอะครับ
อ๋ออ่าเขางง step คุณจริงๆด้วยนะครับเนี่ยโอ้โหเขางงจริงๆนะฮะเขางง
เห็น
<laughs>
step คุณจริงๆด้วยผมว่าคุณน่าจะงงกับตัวเองมากกว่านะฮะช็อตเมื่อกี้นะผมดูตรงแล้วนะคุณน่าจะงงกับตัวเองนะครับ
ไหมเขา
เฮ้ย เฮ้ย โอ้เฮ้ย
เอ้ยมันเอาหัว
เฮ้ย เจ็บจัดนะช็อตนี้นะคุณเต้ เฮ้ย
ดูดิหางหางวอลผมอีกแล้วอะดูดิครับ
จริงจริงจริงผมดูอยู่ครับผมจริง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 ผมดูอยู่เขาเหมือนเขาจะอารมณ์แบบว่าเกรียนเกรียนคุณหน่อยป่ะคุณเต้
ดูเขาเล่นดิครับ ใช่ครับเหมือนเขาไม่มีทางสู้แล้วชอบมาโกงอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่าอ่าอ่าผมผมผมเห็นอยู่ผมเห็นอยู่ คุณเต้คุณไหวปะเนี่ย
ไหวชิวครับแค่เนี้ยไม่ตึงเท่าไหร่
เฮ้ยเอาว่ะเอาว่ะ เฮ้ย เฮ้ยคุณคุณเจอ step เฮ้ยเฮ้ย
อะไรอะครับ
โอ้ไม่ตาย
อะไร
เฮ้ย
อันนี้ step อันนี้ step อะไรเหรอครับอืม
คุณเต้นี่เขาตึงมากนะเขาเป็นเด็กพรสวรรค์นะ เขาเด็กพรสวรรค์นะที่ตึงอ่ะหมายถึงปากนะครับไม่ใช่หมายถึงฝีมือ หมายถึงปากครับผม
เมื่อกี้ผมเอามือขวาอาบน้ำให้เด็กนั่นแหละผมใช้มือเดียวมือซ้ายด้วย
<laughs>
<chuckles>
ยืนไม่น่ะยืนเล่นด้วย
มันคิดคิดได้ไงวะ
มึงไปเอาคำพูดมาจากไหนวะเฮีย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไอ้เหี้ยมือซ้ายเล่นมือขวาอาบน้ำให้เด็กไอ้เหี้ยมึงไปเอาคำพูดมาจากไหนวะ
อุ้ยเรื่องผมลดเยอะจังเลยอะครับ
อุ้ย จริงด้วยฮะผมเห็นด้วยฮะเลือดคุณลดค่อนข้างเยอะเลยนะคุณเต้ เต็มหลอดอยู่เลยอะ เฮ้ย
อุ้ย
อุ้ยเกือบนะคุณนะคุณคุณเกือบนะเมื่อกี้นะคุณเกือบนะคุณเต้
โดนหัวยะ
โอ้โห
โอ้แดงเถือกไม่มีเหลืองผสม
โอ้โหแดงเถือกไม่มีเหลืองผสมครับคุณเต้คุณ สกอร์ห้าสี่แล้วคุณเต้คุณจะแก้เกมยังไงครับเนี่ย
ก็น่าจะแก้เกมในทางแบบเจ็ดห้าเลยนะครับไม่ต้องใช้
เจ็ด
skill อะไรเยอะ
อ๋อเจ็ดห้าเลยคือคุณข้ามไปเจ็ดห้าเลยว่างั้นเถอะ
นะครับ ใช่ครับผม
ตอนคือคือผมขอคุณอย่างหนึ่งได้ไหมก่อนคุณจะเจ็ดห้าผมขอดูห้าห้าก่อนได้ไหมเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมค่อยไปดูตอนเจ็ดอีกทีไงแต่ผมขอดูห้าก่อนได้ไหมก่อนก่อนที่คุณจะไปเจ็ดผมขอดูเลขห้าก่อนนะผมขอดูเลขห้าก่อน
สบาย สบายสบายครับ อุ้ยเจ็บจัด
เฮ้ยเอาอะจังหวะนี้เอ๊บเอ๊บ เฮ้ย เชิบเชิบ เชิบเชิบ เชิบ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 
งงเลย
ผมบอกแล้วก่อนก่อนที่คุณจะขอเจ็ดผมขอดูเลขห้าคุณก่อนคุณเต้เลขห้าของคุณนะอยู่ตรงไหนตอนเนี้ย
เห็นไหมล่ะ
โอ้เสียดายไม่มี ยู เอ็ม พี ว่ะ
อ๋อคือคุณถนัด ยู เอ็ม พี ว่างั้นเถอะ
ใช่ผมถนัดแบบถนัดมากๆครับ
โอ้โหผมยิ่งถนัดเลยนะ
คุณนี่อ้างไปเรื่อยจริงๆนะคุณไปเรื่อยของคุณจริงๆเลยนะเกมไหนไม่มีปืนไหนคุณอ้างไปเรื่อยเลยนะ แต่ว่าใครเรียกคุณเต้ก็คือเขาเขาส่วนมากเขาจะหนีอ่ะนี่เหมือนกับปอมอ่ะแล้วก็คุณเต้ก็ตามแล้วก็แพ้เขาโดนแพ้เขายิงหัวคุณเต้ฟรีๆอะไรอย่างเงี้ยผมเห็นอยู่นะ
นี่ก็แปลกๆแล้วนะครับ อุ้ยมดกัดจังเลยวะเหี้ย
เออเออเออ ใจเย็นนะทะเลาะกับมดซะแล้วตอนนี้ เฮ้ยคุณเต้ก็มาแล้วคุณมัวแต่เต้นอยู่อ่ะคุณมัวแต่เต้นอ่ะคุณเต้คุณมัวแต่เต้นอ่ะคุณมัวแต่เต้นอ่ะคุณเต้
เฮ้ย อ้าวผมต่อให้ครับ
อ๋ออ๋อ
ผมเห็นเขาเสียยาไงผมเลยอยากเสียยาด้วย
อ๋อโอเคโอเคมันจะได้สูสีเท่ากัน
ใช่ครับผม
โอเคแต่คุณไม่ดูสกอร์เลยว่าตอนตอนนี้สกอร์คุณเท่าเขาหรือเปล่า เฮ้ยคุณม้วนเหรอเฮ้ย เฮ้ยนี่คุณไม่โดนเลยนะสี่เม็ดแล้วเนี่ยโอ้ยสี่เม็ดคุณไม่โดนเลยเนี่ยคุณเต้สี่เม็ดคุณไม่โดนเลยนะเนี่ย
เฮ้ย
คุณเต้คุณเต้สี่เม็ดคุณไม่โดนเลยเมื่อกี้
พี่ผมพี่ผม
คุณเต้คุณคุณคุณมีข้อแก้ตัวไหมเนี่ยคุณเต้คุณยังไงเนี่ยคุณ
ขออ้างดีกว่า
เออเออเออข้ออ้างของคุณอ่ะผมผมอยากฟังอ่ะคุณคุณมีทุกเกมอ่ะผมขอฟังหน่อยได้ไหม
ไม่มี ยู เอ็ม พี ครับบวกกับเพิ่งตาที่สองของวันด้วยนะ
อ่าไม่
หน้าขาว
ไม่มี ยู เอ็ม พี กับบวกกับตาที่สองของวันด้วยอ่าแต่ว่าเรามีเกมใช่ไหมครับเหมือนเหมือนจะมีเกมคุยกันตั้งแต่ต้นเกมหรือเปล่า
ใช่ครับ
อ้าว เออ
ไม่แล้วคือกฎกติกาจะเป็นกฎกติกาไหมเนี่ยคุณคุณจะทำไหมเนี่ยคุณเต้คุณอ่ะ
บริการเลยครับผมยังไม่รู้เลย ผมงงครับผมยังไม่เห็นรู้เลยอ่ะ
อ่าก็คือว่าเอาง่ายๆคือคุณจะบิดว่างั้นเถอะ
ผมผมไม่ได้แป้งไงเอ้ยไม่ใช่ผมแพ้แป้งครับ
คุณแพ้แป้ง ก็คือเอาง่ายๆว่าตั้งแต่คุณเกิดก็คือแม่ไม่เคยทาแป้งให้คุณเลยว่างั้นเถอะใช่ไหมเพราะว่าคุณแพ้แป้ง
ใช่ครับผม
เรียกแม่มาคุยเลย
เออคุณคุณไม่เรียกแม่มาคุยกับพวกผมดีกว่าผมว่า
ผมไม่ยอมผมไม่ยอม
เออคุณปื้มเขาไม่ยอมคุณคุณปื้มเขาไม่ยอมด้วยนะเนี่ยคุณเต้
ผมอยู่บ้านคนเดียวครับ ผมอยู่บ้านคนเดียว
ไม่คือเอาง่ายๆคือคุณเต้คุณบอกตรงๆเลยดีกว่าคือคุณจะบิดใช่ไหม
เอานี่เอาเลย
ใช่ไหมไม่ไม่คือคือผมถามในผมผมอยากรู้คำตอบไงผมจะได้ไม่ต้องรอคุณไงคือคุณจะบิดใช่ไหมว่างั้นเถอะคุณแพ้แป้งคุณจะบิดใช่ไหม ไอ้ผมรอคำตอบคุณอยู่นะเนี่ยคุณเอาแออะไรล่ะถ้าอย่างเงี้ยคุณขำอย่างเงี้ยคุณบิดชัวร์
อ่าฮะ ไม่ไม่ไม่ผมผมผมมีแต่แป้งเย็นผมผมไม่ได้แพ้แป้งผมมีแต่แป้งเย็น
อ่ามีแป้งเย็นอ่ามีแป้งเย็นเป็นข้ออ้างเป็นข้อแก้ตัวที่ดีตบมือครับไม่คือเขามีแต่แป้งเย็นไงเขาทาไม่ได้เขาเขาเขาอ้างอีกแล้วไงเขามีแป้งเย็นอะไรเงี้ยเออนะครับผมอันนี้ก็คือตอนแรกเนาะมันไม่รู้นะครับว่าผมแอบอัดคลิปอยู่นะเพราะว่ามันก็เล่นกันอย่างนี้นะครับสร้างความสนุกสีสันให้แคนกันนะครับผมนะก็เฮฮานั่งคุยกันนั่งเล่นนั่งเขาเรียกว่านั่งบัฟกันแต่ว่าเราไม่ทะเลาะกันเรารักกันนะครับผมนะคุณดูครับถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับแล้วก็เร็วๆนี้น้องๆในแคนนะครับก็จะมีช่องทางให้ติดตามนะครับผมนะยังไงเดี๋ยวคนดูก็รอติดตามจากผมอีกทีนะครับผมเดี๋ยวผมก็จะให้ช่องน้องๆไปนะครับเพราะว่าน้องๆเนี่ยค่อนข้างที่จะเล่นตึงกันเลยนะครับผมก็อาจจะทำคลิปไฮไลท์ลงติ๊กตง TikTok ก็ว่าไปนะครับผมนะก็อย่าลืมไปติดตามด้วยนะครับเดี๋ยวจะมาแจ้งเร็วๆนี้นะครับผมแล้วเจอกันคลิปหน้าครับผมคุณดูครับอัดคลิปนี้บอกก่อนว่าอาจจะแบบว่าไม่รู้คนดูสนุกหรือเปล่าแต่คือผมอยู่กับน้องๆผมมีความสุขผมสนุกแต่ว่าผมก็อยากให้คนดูสนุกด้วยนะครับผมนะคุณดูครับยังไงก็ฝากติดตามพวกเราด้วยนะครับผมสำหรับกับแคนแสนดีอีสปอร์ตนะครับผมนะแล้วเจอกันคลิปหน้าครับผมคนดูครับ